เจ้าตัดเอาเด้อลุงเด้อ สวัสดีค่ะ มีอะไรเนาะ ลุงช่างเต็มไม้เต็มมือมาฝากปู่ย่า ทางหน้าอีลุงมะขาม แจ่วบองอี แต่มะขามกระป๋องนะมีแมนเด้อ เอาไปไว้กินมามารส นี่กระป๋องนี่ พูนผู้เอท่าเจ้า บ่ อ่ะ ปิดไม่ได้ได้ประตูนะ เต็มไม้เต็มมือ มาถึงบ้านปู่ย่า ลุงเสือบ่เอทานะ
ผู้ใดเฮ็ดหยังอยู่เทิงบุ
สบายดีปู่ ย่าเด้สะ พี่ของฝากย่า ของฝาก เห็น
ขัวเนื้อ
เขาไปว่ากกเกาะมา ย่า เออ ผักหวานก็ได้
ผักหวาน เอ้า ถุงเดียวเลยบ่ผักหวาน
เออ ตัวนั้นเอาไว้อยู่หน้า
ที่บ่ห่อน่ะ
ตักเนื้อ อ๋อ ขัว
อันนี้ผักหวานเมื่อวานเด้ แกงเลย แกง
อันนั้นอยู่ถุงอะเด้อ อันนั้นน่ะของปู่นะ
ปลาร้าสับ
ลุง อยู่ถุง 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 เอามา ของอันนั้นน่ะ ของฝาก
หมากถั่ว ของแท้ ของแท้ อันนี้
ของแท้ ของแท้ ของแท้
ของแท้ แต่ที่บอกดอกของแท้ ของแท้
ของแท้
ใส่น้ำพริกกัน
ถ่ายคลิปอยู่ บ่ว่าบ่ได้
ปลาแก้วนี่พี่ เพราะว่าเอา เออ อย่าว่าดูลายเนื้อนะ
<laughs>
นี่มันฟักนงฟักเนื้ออย่างนี้นี่
อันเดมะขามมันมาเฮิมมองข้าวอีแหละมะขามนะ มะขามกกเกาะนะ
กินเนื้อนี่มา อันฟักเนื้อ ฟักเนื้อ ขัวเนื้ออยู่
ขัวไว้ลาบ
อันนี้นะ
ให้พ่อตู้
อันนี้นะทอด
แกงผัก เอาละว่านะย่า แกงผักหวานเฮ้ยละว่า
ปลาแก้วนะ ปลาแก้วปลาสร้อยนะนะ ฟัง
ผักหวานสดๆ ปู่
เห็ดเผาะมันเสียก็บ่ต้องกินเด้อ ถิ่มเด้อ
บ่ถิ่ม
บ่ถิ่ม <laughs> บ่ถิ่ม
ท้องบ่เสียบ่
บ่
เออ ก็กินท้องเสียกินไป
ประตูก็กินน้ำกัด
อันทอดไฟอ่อนๆ แล้วก็เขย่า ผมเขย่ารสดีนะ เขย่า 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 เขย่าใส่กระปุก แซ่บ
จากคุณน้องติ๊กกี้ กาแฟดำ ช่องกาแฟดำมาฝาก
ครับ คุณกันทิมากาแฟดำ คุณติ๊กกี้ เพิ่น
นะคะ
ส่งมาให้
โอ้ยยัง
อันนี้
ป้าแตน
ก็จาก
ป้าแตน
สาวปาน FC สั่งสาวปาน
อ่าของคุณคิมมี่
ปลาร้า อันนี้ของตาชาญ
ตาซานตาดองเจ้ามาฝาก
ผลไม้หวาย
อันนี้ ผลไม้หวายอยู่บ้านปูนี่
อันนี้มะขามมันก็บอกว่าเนี่ยมะขามหวานจะว่าแซ่บบอกเขา
มะขามหวานกกอก
แซ่บเบิดทุกอย่าง
โอ้ เอาเม็ดมันไว้เด้อนี่เด้อ
ถ้านี่
เราเม็ดมันไว้เด้อ
โอ้ทั้งเทิงพระคำรามอยู่
เดี๋ยวข้างงอยังนี่
โอ้ยกว่านี่ล่ะ
ข้างมา
มาหาใครครับ
โอ้
มาหาใครครับ
ภาษาไปทั้งเลอเด้
ฮัลโหลมาหาใครครับ
ขี่สกู๊ปกากากอยู่ ไม่ยังนี่
มาหาใครครับเพิ่นว่า
ฝาก
ไม่ยังคือเต็มไม้เต็มมือเลยเจ้า
ของข่อยของ
มาหาใครครับผมถามว่าคุณมาหาใครครับ
ฮะ ตามหาผัว
ว้าย
<laughs> ปูว่าแกงผักหวานเด้อเฮ้ยเราว่า
เอ้า เพิ่น อาไม่ใช่อันนั้นคือบ่เห็นคนไหม
เรามัก
เก็บกันแมวมันให้เจ้าพ่อวออยู่หั่น
อยู่ต้นหลังคาบ่
เราว่าเราจะกินอันนั้นนะ
เอาเขาไว้ในตู้นี่ล่ะ
เราจะกินแกงผักหวาน
เอ้า ทิปเข่านั่นเหลือจักทิปเหลือทิปเข่า
อันเด้
เอ้ามื้อนั้นขึ้นหลายกว่านี้
เอามันก็เบิดเนาะ
เออ
ผู้ใดมาเอา
เยอะครับโอ้
ก็เจ้าก็เอาไปนั่ง
โอ้
เออ
กับแพกยังมาแล้วแป๊บอยู่
อืม
ยังอยากได้อีกยิบให้อีก
เยอะ
มันพันแล้วจ้ะ
นี่ยายมัน
อืม
เออ
พี่ ยายมันมีตำหนิหลายตำหนิหลายเด้อมันแห้งเยอะมันแห้งเด้อ
เอาไม่ยังไม่ยังนี่แต่ชุ่มหุ้มปุ๊บ
มันจะได้ก็ได้วะ
อ้าวจังว่าภาษาไปไสจังว่า
บ่
อันนี้คือยังนี่
เจ้าอยู่สิเหรอ
เฮ็ดมันแห้งแน่นี่นะ
เอาพระพูดตอบหัว
เข่าอ่ะเข่า
อะไร
มะขาม
เป็นต้น
อาเจ้าเรายินเสียงตุคอย
ยายมัน
เอาใส่ถุงยาง
อยู่ว่าซะ
ได้ยินอยู่
เหรอคือว่า
บอกภาษาเด้คอยเอิ้นเสียเมื่อกี้นะ
ตอนนั้นคนกำลังสักเลยนะสัก
คอยนั่งขูดตอกอยู่
นั่นนั่นนี่แกงผักหวานเด้อ
เขาเก็บก้อนไว้ถูแล้วกำลังตากแดดไว้ตากแดดแห้ง
เอามาฝากแล้ว
ตามหวานมาให้ค่ะใครอยู่แล้วค่ะ
บ่ ซื้อมา
เอามาฝากแล้วพี่
คนอยากได้
ลุงเสือคืน
มะขาม
ก็ได้
รอเบามืดไม่ได้มาบ่
ฮะ
เฮ็ดบ่ทันนี่แหละเนาะ
มันจอบมายามมะแรง
ไปยังไม่อยู่มาเล่น
โอ้
เมื่อคืนนี่จนมืดจังมาจักมาเอาหยัง
ยสาธุสาธุ จะมันมะขามหวานบาด
คือมันเกิดเพิ่นเป็น
อ่า
happy birthday มาเอาของ
มะขามหวาน
ไม่ได้งานนั่นน่ะ
นั่น
สองสามหน่วยเขาก็พอ
ไฟนั่น ไฟดับอยู่หน้า
เออ
บ่
แล้วมาเอาเครื่องมือ
อันนี้ก็สิเก็บ
สามมือแล้วมันบ่มา
แล้วมาเอาเครื่องมือ
ภาษาท่าเจ้า
ไม่ได้อย่างเรื่องนะอาบเออนะ
ลุงเสือ
เอาไว้
เอาละไม่ได้หนัง
แมว
เราเก็บอันนั้นเด้สิ
โอ้เสื่องคักเถอะเนาะบัดนี้เนาะอู้
โอ้ยบ่จังไดแล้วอันแมวก็หลายคือหยังนี่
ยมัน โอ้
เอาแมวสิกิน
มีแมว
แมวหลายคือหยังนี่เด้
มะขามบ่
อ๋อ
แล้วว่าอันทีมเด้อเฮ็ดเพาะกัดกินบ่ได้บ่ทีมเราบอกอยากกินอยากกิน
แต่ปานนี้ก็ยังไข่ออกได้อยู่จังไง อันนี้จะไม่ใช่ตู้เย็น
<laughs> หมดแล้วเรา
เสียดายสิ
เอามาคั่วไพ่ใส่น่ะ
เธอตาชานมาฝาก
บ่
ก็แบ่งมา
เออ
กระดองมาฝาก
แล้วเนาะ
โอ้สะพอมันจะง่ายให้ปกติ
อันนี้
เออ
อันนี้ผักหวานอันนี้
ผักหวาน
ผักหวานหวานเนี่ย
อันนี้แกงเห็ดเพาะ
เออ
อ่ะแกงใส่เห็ดเพาะเด้อลุงเอ้ย
พอดีแล้ว
เห็ดเพาะ
แกงใส่เห็ดเพาะ
เมื่อยน้ำดิเห็ดเพาะนะ
ปวดพ่อแล้ว
อ่า
เห็ดเพาะ
พอดี
แต่ 3-4 เดือนที่แล้วเห็ดเพาะก็ได้
อันมาไว้จังซี่นั่นบ่ทัน
ตัวเขาฟีดได้เนาะ
เห็ดเพาะถั่วปลีไปเนาะ
ข้าวฟีด แล้วว่าลุงว่า
อันไท ยคลิปเนี่ยเข้าไว้ทั้งหน้าเขาไปไว้ทั้งเอว ปวดพ่อแล้วไปชอบว่าหยาเอวน่ะ
สอง
ฮะ
ซ่องมนโอม
ช่องมนโอมอยากถ่ายคลิปเองกะฮัดถ่ายคลิปเองกะมันวางกล่อง
ซ่องมนโอมพี่น้อง
ถ่ายมาเป็นเนาะคนคนถ่าย
โหดพ่อ
เออซ่องมนโอมเว้ย
อ้าว
เออ
อ้าว โอ้
เสือคำรามเสือคำราม
นำเขานำเขาแล้ว
เออเสือคำราม
สร้างผู้เดียวนะแจ็คจบมียำละโอ้
อีหยังอีหยังเนาะ
สร้างผู้เดียวเอออีหยังก็จะอีหยัง
จะเฮ็ดจังไงล่ะ
เฮ็ดผู้เดียวแล้วแต่
เก็บเข้าตู้
ได้ผู้เดียว
สิเฮ็ด
ไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย
เลย
เมื่อก่อนเรากัน
ยา
บ่
มาเก็บปูน
ไม่แล้วเนี่ยยังมาควนละแม่เนี่ย
โอ้ยออมอันขวเนื้อ
เกือบเป็นงัดฟืนหมอน
เฮ็ดแนวกินอะไรบอก
หมอขัวเนื้อไม่ยัดขวมเกือบเป็นงัดฟืนหมอขวมเปเล่งเมื่อกี้นี่ เกือบแล้วเกือบแล้ว
อืม บ่ ป้า มาเบิ่งแม่ยะ
เดี๋ยวเขาก็ข้าง
แม่นบ่ฮะเจ้าโคเฮ้ยเนาะ
ดอกเออ หันหลักพระวัดอยู่ขัวไว้
บ่
ขอออกจากตู้
โอ้ยังอยู่ โคโลดมานี่
เขาลงขัวไว้นะ
เออขัวว่า
ล้นไว้จะลาบให้ กระตู้
เออ
หมู
ครัวไม่ใหญ่พานี่
เออ ขัวอยู่หักขวงถึงไว้ กินปรุงให้ลาบ
อืม เออ
จะกินง่าย
เราว่าแกงผักหวานเด้อเฮ้ยเราว่า
อันนี้ก็นี่ดิ
เราบ่กินได้นี่เราสิกินแกงผักหวาน
ผักแกงผักหวานน่ะ
แกงผักหวานเสื้อปลาแห้งนั่นเด้ปลาแห้งตัวน่ะเจ้าเฮาไว้นะ แกงผักหวานเอาใหม่มันแซ่บ
โอ๊ย เข่า
บ่
เข่าหลาย
เจ็บแห้ง อืม
จังว่าจะกินหยังเป็นหยังเลยจังว่า
เออ โอ้คำรามอยู่ตึงๆอยู่แท้เนาะ แต่ว่ามีเห็นแล้วบ่เห็นลาวอยู่บ่ เห็นลุงเสืออยู่บ่นี่
นะครับก็จะ มาเก็บช่อง
โอ้เราลักลีคือขี้เกมนี่บ่
C line นะเก็บช่อง C line ที่จะวางแผ่นนะครับให้ รอยต่อมันสวยงามนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ดูคลิปนี้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ
เออ ค่ะก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ย่าที่กกอกด้วยนะคะคลิปนี้ก็ ฝากสินค้าของทีพีสกินด้วยนะคะ
พาไปสร้างไฟแล้ว
ช่วยสั่งช่วยซื้อนะคะในนาม ช่องย่าที่กกอกด้วยนะคะ
แม่นบ่เห็นแล้วเราอยู่เทิง
นั่นแล้วมีเห็นลุงเสืออย่างวะ
นี่อยู่ฟังทางนี้
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ